พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศพร้อมใจกันร่วมทำบุญและเวียนเทียน เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาบริเวณเจดีย์สามท่านเจ้าคุณวัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดตราด ได้มีการจัดพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา โดยมีประชาชนมาร่วมเวียนเทียนเป็นจำนวนมาก สำหรับการเวียนเทียนเป็นกิจกรรมในวันสุดท้ายของวันวิสาขบูชา โดยที่วัดไผ่ล้อมที่เจดีย์สามท่านเจ้าคุณ พระอาจารย์สุบินปณีโตตัวแทนฝ่ายสงฆ์ ซึ่งชาวตราดทั้งหมดร่วมสวดมนต์แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ภายในเจดีย์สามท่านเจ้าคุณ เสร็จแล้วออกมาทำพิธีเวียนเทียนรอบๆเจดีย์สามท่านเจ้าคุณ และเนื่องจากมีประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก วัดไผ่ล้อมจึงได้จัดพิธีเวียนเทียนเป็นสองรอบ คือรอบเย็นและรอบค่ำ
ก็ขอให้สิ่งนั้นนะที่ทุกคนร่วมกันบำเพ็ญบารมีมานี้